ค่ะพฤติกรรมมูเตลูกระแสความเชื่อที่เติบโตสวนทางกับเศรษฐกิจไทย พอทุกคนได้ยินคำนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่ามันเติบโตขนาดนั้นจริงหรือเปล่า จริงๆแล้วมันมีรายงานที่รายงานการเติบโตนี้ไว้นะคะ เพราะว่าในปี 2562 ถึง 2564 เนี่ยธุรกิจมูเตลูค่อนข้างเติบโตสวนทางกับธุรกิจอื่นๆที่อยู่ในยุคโควิดนะคะที่ทำให้ ธุรกิจตรงนี้มันเติบโตอย่างมาก แล้วก็มีการเติบโตถึง 72 ล้านบาท แล้วก็ในปี 2567 นี้เองนะคะ มีการจดทะเบียนบริษัทมากกว่า 134 บริษัทนะคะ เพียงภายใต้ ไตรมาสแรกนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำไมความเชื่อของผู้คนนะคะถึงเติบถึงมากมายขนาดนั้นนะคะ เป็นเพราะว่าปัจจัยมาจากการหาที่พึ่งทางใจค่ะ ทั้งแบบ ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักต่างๆนะคะทำให้คนเนี่ยต้องหาที่ยึดเหนี่ยวค่ะ และที่ยึดเหนี่ยวนั้นเองก็คือวัตถุมงคลค่ะ วัตถุมงคลตรงนี้นะคะ ก็จะมีอิทธิพลมาจากทั้งหลายๆศาสนาค่ะทั้งศาสนาพุทธลัทธิจีนหรือว่าพราหมณ์ฮินดูค่ะ ซึ่งเราจะขอโฟกัสไปที่พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งพระพิฆเนศตรงเนี้ยนะคะมันอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่สุโขทัยอยุธยานะคะ และยังเป็นเทพแห่งศิลปะ อีกทั้งยังมีความเด่นในเรื่องของการขจัดอุปสรรคค่ะทำให้คนไทยเนี่ยค่อนข้างนิยมในการบูชาพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ขอย้อนกลับไปในประเทศอินเดียเนี่ยเขาค่อนข้างไม่ค่อยปลุกเสกพระพิฆเนศค่ะ แล้วก็มีความ นับถือจากใจเลย โดยที่แบบว่าศรัทธาด้วยใจไม่ได้นิยมวัตถุมงคลขนาดนั้นค่ะ แต่กลับกันกับไทยนะคะ ค่อนข้างต้องเอาวัตถุมงคลออกมา แล้วก็พระพิฆเนศเนี่ยจึงกลายมาเป็นวัตถุมงคลแล้วก็นิยมปลุกเสกอย่างมากค่ะ ค่ะและในสำหรับพระพิฆเนศนะคะ หรือว่าวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดไว้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะทำให้เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไปนะคะ กระแสเปลี่ยนแปลงไปคนเปลี่ยนแปลงความพฤติกรรมความชอบอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปทำให้กระแสปัจจุบันนะคะ อย่างกระแสมินิมอลเนี่ยที่มาแรงๆมากๆนะคะ แล้วก็ธุรกิจต่างๆก็ปรับตัวตามนะคะ รวมไปถึงธุรกิจมูเตลูต่างๆค่ะ โดย ภาพทางด้านขวานะคะ จะเป็นพระพิฆเนศแบบทรง original นะคะ แล้วก็มีแบบเศียรหรือว่าลวดลายที่เป็นงดงามตามภาพค่ะ แต่เมื่อความมินิมอลเข้ามาเนี่ยเขาก็จะถูกลดทอนทำให้กลายมาเป็น รูปทางด้านซ้ายค่ะ ก็คือจะมีความแบบเรียบง่าย แล้วก็มีศิลปะเฉพาะตัวมากขึ้นค่ะ ค่ะต่อมานะคะ เราก็ได้ไปศึกษาวิจัยรีวิวต่างๆนะคะ โดยอย่างไทย PBS เองเนี่ยก็เคยพูดว่าแบบความเชื่อเนี่ยมันกลายมาเป็น วัตถุมงคลสร้างมูลค่ามากค่ะ แล้วก็อย่างรายงานทางด้านซ้ายนะคะ คือของพาริสาค่ะ แล้วก็ดร.อุชกรเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าพฤติกรรมต่างๆ ความเชื่อเนี่ยได้เลือกจากการที่เลือกเช่าวัตถุมงคลจากการที่แบบ เซียนพระเองหรือว่าการปลุกเสกหรือความดังของวัดนะคะ อีกทั้งยังมีการศึกษาพฤติกรรมความเชื่อจากวัตถุมงคลของทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันยังไม่พบการศึกษาของในภาคของมูนิมอลหรือว่ามินิมอลนั่นเองค่ะทำให้เราเนี่ยจึงเกิดคำถามแล้วก็ตั้งมาเป็นหัวข้อเราในครั้งนี้ค่ะ ก็คือพฤติกรรมผู้ผลิตและผู้บริโภค ต่อวงการมูเตลูในยุคมินิมอลนั่นเองค่ะ ค่ะ จนทำให้เราเนี่ยค่ะ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ ก็คือเพื่อศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปต่อ เพราะจากวัตถุมงคลแบบมินิมอลค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ผลิตนะคะ ก็คือศึกษาพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมค่ะ และก็ผลกระทบของมินิมอลของผู้ผลิตแบบดั้งเดิม และก็แบบมินิมอลค่ะ
ค่ะต่อมานะคะเราก็จะพูดถึง Research Method ค่ะเราจะเก็บข้อมูลเป็น2ฝั่งนะคะคือฝั่งผู้บริโภคกับฝั่งผู้ผลิตค่ะโดยฝั่งผู้บริโภคเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลผ่านแบบสอบถามออนไลน์ Google Form นะคะโดยกระจายแบบสอบถามทางแอปพลิเคชัน Instagram X แล้วก็ Line ค่ะโดยมีช่วงการเก็บข้อมูลอยู่ที่วันที่ 1 มีนาคม 2567 ถึง 1 เมษายน 2567 นะคะแล้วก็ฝั่งผู้ผลิตเนี่ยเราจะ สัมภาษณ์ผู้ผลิตผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ค่ะโดยเราจะแบ่งสัมภาษณ์เป็นผู้ผลิตแบบดั้งเดิมกับผู้ผลิตแบบมินิมอลอย่างละ3รายนะคะ ค่ะต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรูปที่เราให้ผู้บริโภคเห็นนะคะว่า วัตถุแบบมงคลแบบดั้งเดิมกับแบบมินิมอลที่เราหมายถึงคืออะไรค่ะค่ะเราก็จะมาดูพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เรา พบเจอจากแบบสอบถามค่ะก็คือแบบสอบถามของเราเนี่ยมีคนตอบ340คนด้วยกันนะคะแบ่งเป็น Generation X 110 100 คน Generation Y 113 คน Generation Z 127 คนค่ะ ค่ะก็พบว่าส่วนใหญ่นะคะของผู้ตอบแบบสอบถามของเราเป็นผู้หญิงค่ะแล้วก็มีระดับการศึกษาสูงสุดอยู่ในช่วงปริญญาตรีถึงปริญญาตรีหรือกำลังศึกษาอยู่แล้วก็ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทมากที่สุดแล้วก็มีความเชื่อในวัตถุมงคลเนี่ย 89.4% ค่ะ ค่ะเราก็จะมาดูกันต่อที่รายได้ต่อเดือนของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะโดยเราจะแบ่งเป็น Generation ค่ะ Generation X เนี่ยเราจำนวนมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ในช่วงมากกว่า 50,000 บาทขึ้นไปค่ะ Generation Y จะอยู่ในช่วง 25,001 บาทถึง 35,000 ค่ะส่วน Generation Z เนี่ยจะอยู่ในช่วงต่ำกว่า 15,000 บาท 5,000 บาทมากที่สุดค่ะ ค่ะเราจะมาดูต่อมาเราจะดูค่าใช้จ่ายเฉลี่ยที่ผู้บริโภคใช้ในการซื้อวัตถุมงคลนะคะโดยแบ่งตาม Generation เหมือนกันค่ะ Generation X เนี่ยจะซื้อ วัตถุมงคลอยู่ในช่วงน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,500 บาทค่ะส่วน Generation Y เนี่ยจะซื้ออยู่ในช่วง 1,001 บาทถึง 5,000 บาทค่ะส่วน Generation Z เนี่ยจะซื้ออยู่ในช่วงน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,000 บาทค่ะก็จะแสดงให้เห็นได้ว่าถึงแม้ว่า Generation X เนี่ยจะมี รายได้มากที่สุดนะคะแต่เขาก็ไม่ได้เอามาใช้กับวัตถุมงคลมากขนาดเท่า Gen Y ค่ะที่มีรายได้ในระดับอยู่ในระดับตรงกลางค่ะ จากคำถามมุมมองของคุณต่อกระแสความมินิมอลในวัตถุมงคลเป็นอย่างไรนะคะทั้ง Generation X Y Z ร้อยละ48 48 40 84.07 แล้วก็ 80.34 ตามลำดับนะคะบอกว่ามัน วัตถุมงคลแบบมินิมอลเนี่ยไม่ได้กระทบต่อความเชื่อความศรัทธาของเขาขนาดนั้นแต่ว่าความ วัตถุมงคลมินิมอลเนี่ยกระทบต่อความเชื่อของ Generation X เนี่ยดูมากที่สุดนะคะก็คือ เราก็มีอีกร้อยละ 15% ของ Generation X บอกว่าหมดความเชื่อความศรัทธากับเพราะว่าวัตถุมงคลแบบมินิมอลเลยค่ะต่อมานะคะจากคำถามรูปแบบมินิมอลเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าสู่วงการสายมูมากขึ้นหรือไม่เนี่ยก็คือ Generation Y และ Z เนี่ยก็ตอบว่าส่งผลหรือว่าส่งผลอย่างยิ่งนะคะมากถึง Generation Y เนี่ยตอบว่า 85.45% เลยนะคะแล้วก็ Generation Z เนี่ย 87.4% ค่ะโดย Generation X ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะตอบว่าไม่ส่งผลหรือว่าไม่ส่งผลอย่างยิ่งนะคะสูงถึงร้อยละ 48 เลยค่ะ ค่ะต่อมาเราก็จะมาดูการรับรู้ของวัตถุมงคลแบบมินิมอลนะคะ ก็คือ จะเห็นได้ว่า Generation Y เนี่ยเป็น Generation ที่รู้จักแล้วก็ซื้อวัตถุมงคลแบบมินิมอลเนี่ยมากที่สุดค่ะ ต่อมานะคะก็จะแสดงให้เห็นถึงการครอบครองวัตถุมงคลของผู้บริโภคนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นแบบดั้งเดิม ด้านขวามือจะเป็นแบบมินิมอลค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเห็นได้ว่า Generation X เนี่ยครอบครองวัตถุมงคลแบบดั้งเดิมเนี่ยมากที่สุดถึง 65.67%ค่ะ ส่วนด้านขวาเนี่ยแบบมินิมอลนะคะก็จะเห็นได้ว่า Generation Y เนี่ยครอบครองวัตถุมงคลแบบนี้มากที่สุด 53.10%ค่ะ
ค่ะถัดมานะคะแล้วก็จะมาดูถึงปัจจัยในการตัดสินใจซื้อวัตถุมงคลนะคะของทั้งแบบมินิมอลแล้วก็แบบดั้งเดิมค่ะโดยเราจะแบ่งเป็นตาม Generation X Y Z ค่ะแล้วก็เราจะดูถึง3ปัจจัยสำคัญนะคะโดยเราจะเริ่มจากวัตถุมงคลแบบดั้งเดิมก่อนนะคะวัตถุมงคลแบบดั้งเดิมเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเลยนะคะว่าไม่ว่าอยู่ใน Generation ไหนปัจจัยแรกที่นำมาให้ความสำคัญนะคะก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาค่ะแต่ลำดับถัดไปนะคะของ Generation X แล้วก็ Y เนี่ยจะตรงกันก็คือเป็นประเภทของวัตถุมงคลแล้วก็การผลิตแล้วหรือการปลุกเสกค่ะแต่ว่าใน Generation Z เนี่ยจะให้ความสำคัญทางด้านราคาแล้วก็ความสวยงามค่ะซึ่งปัจจัยตรงนี้นะคะก็อาจจะมาจากการที่ช่วงของ Generation Z นะคะจะมีช่วงรายได้ที่ยังไม่สามารถจ่ายได้มากพอค่ะจึงทำให้อำนาจในการซื้อเนี่ยน้อยลงค่ะส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลค่ะแบบรูปแบบวัตถุมงคลแบบมินิมอลนะคะใน Generation X แล้วก็ Generation Z เนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจซื้อในแบบดั้งเดิมหรือมินิมอลเนี่ยการตัดปัจจัยที่ให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าใน Generation Y เนี่ยจากที่ในตอนแรกนะคะในแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญทางด้านการปลุกเสกใช่ไหมคะพอมีการเปลี่ยนแปลงมาแบบมินิมอลเนี่ยก็จะให้ประเด็นทางด้านความสวยงามเป็นหลักเลยค่ะโดยกราฟถัดไปนะคะก็จะให้ทุกคนเห็นว่าโดยเราจะยกตัวอย่างปัจจัยสำคัญเอา2อันนะคะก็คือทางด้านการปลุกเสกกับความสวยงามค่ะเนื่องจากว่าตรงนี้เรามองว่าเป็นจุดต่างกันของความแตกต่างของทางด้านสินค้าวัตถุมงคลแบบดั้งเดิมกับมินิมอลค่ะใน Generation X นะคะก็จะเห็นว่าเขาก็จะเน้นไปที่การปลุกเสกอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบดั้งเดิมหรือมินิมอลแต่ว่าในหรือ Generation Z ก็เหมือนกันค่ะก็คือจะเน้นไปที่ตัวความสวยงามเป็นหลักค่ะแต่ Generation Y นะคะจากดั้งเดิมในรูปแบบดั้งเดิมสีฟ้านี้นะคะก็จะเน้นไปที่การปลุกเสกแต่พอเป็นรูปแบบมินิมอลเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความสวยงามเป็นหลักเลยค่ะซึ่งก็ทำให้เราเห็นนะคะว่า Generation Y เนี่ยเป็น Generation ที่มีความยืดหยุ่นในการตัดสินใจซื้อวัตถุมงคลอย่างมากค่ะโดยอันนี้นะคะเป็นเพียงว่าเป็นจากคำถามที่ว่าหากต้องการจะซื้อค่ะไม่ได้เป็นการตัดสินใจซื้ออย่างแท้จริงนะคะเป็นเพียงการดู preference เพื่อดูแนวโน้มการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคค่ะซึ่งถัดมานะคะเราก็จะสามารถสรุปได้ว่านะคะใน Generation X เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับทางด้านการปลุกเสกเป็นหลักและด้วยรูปแบบนะคะที่วัตถุมงคลแบบมินิมอลที่เน้นการลดทอนหรือรูปลักษณ์เนี่ยจะทำให้ Generation X เนี่ยไม่ค่อยเปิดใจ ในสินค้าวัตถุมงคลแบบมินิมอลเท่าไหร่ค่ะ ส่วน Generation Y นะคะที่ทุกคนเห็นก็จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการตัดสินใจซื้อนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับที่เพื่อนบอกว่า Generation Y เนี่ยเป็น Generation ที่มีการเปิดใจแล้วก็ซื้อวัตถุมงคลแบบมินิมอลมากที่สุดค่ะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะก็คือ Generation Z ค่ะ ก็คือถึงแม้ว่า Generation Z เนี่ยจะเป็น Generation ที่ให้ความสำคัญทางด้านความสวยงาม ซึ่งตรงกับความต้องการตรงกับรูปแบบของวัตถุมงคลแบบมินิมอลนะคะ แต่ด้วยความปัจจัยทางด้านค่าใช้จ่ายหรือว่ารายได้เนี่ยนะคะจนทำให้ Generation Z เนี่ยไม่ใช่ Generation ที่มีปริมาณการซื้อของวัตถุมงคลมินิมอลมากที่สุดค่ะ แต่กลับเป็น Generation Y นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับผลวิเคราะห์ของภาคผู้ผลิตแบบดั้งเดิมนะคะ ในตัวของแบบดั้งเดิมเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นการทำธุรกิจของเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาในส่วนตัวส่วนบุคคลอยู่แล้วนะคะ โดยรวมไปถึงทั้ง 3 ร้านที่เราได้เก็บข้อมูลเชิงลึกมาค่ะ ทั้ง 3 ร้านเองนะคะ ก็มีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวของพระพิฆเนศอยู่แล้ว ก็เลยนำมาสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจในที่สุดค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปลักษณ์ของวัตถุมงคลของแบบดั้งเดิมนะคะ ของแต่ละร้านที่ก็ดูว่ามันก็ค่อนข้างมีลักษณะที่คล้ายกันนะคะ แต่ว่าอาจจะแตกต่างจากการ custom หรือว่าจากการตกแต่งของแต่ละร้านที่ต่างกันค่ะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันก็ทำให้เห็นว่า ผู้ผลิตแต่ละรายเนี่ยค่อนข้างมี supply chain ที่คล้ายกันก็คือว่า ขอโฟกัสไปที่เจ้าของร้านก่อนนะคะ เจ้าของร้านเองเนี่ยก็จะเป็นการเริ่มหลักรับมาจากที่วัดหรือเทวาลัยต่างๆ ทั้งในประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศไทยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยก็นำมาตกแต่งเพิ่มเติม แต่ก็ยังมีลักษณะที่คล้ายกันเพราะว่ามันนำมาจากแบบผู้ค้าปลีกผู้ค้าส่งเดียวกันค่ะ แล้วก็อันดับที่ 2 อีกฝั่งหนึ่งค่ะผู้ผลิตเนี่ยก็ได้แบบออกแบบดีไซน์เองแล้วก็ส่งไปที่โรงหล่อ แล้วโรงหล่อเองก็ส่งกลับมาที่เจ้าของใช่ไหมคะ แต่ว่าเจ้าของเองต้องนำไปปลุกเสกที่วัดอยู่ดี แล้วก็เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ให้ตรงความตามความต้องการของผู้บริโภคใน gen ที่ตรงกับความดั้งเดิมอะค่ะ เขาก็ค่อนข้างเน้นในการด้านการปลุกเสกเป็นหลัก และสุดท้ายแล้วเขาก็จะนำมาจัดจำหน่ายผ่านทางช่องทางออนไลน์ แล้วก็ช่องทางออฟไลน์นะคะ ส่งถึงตัวผู้บริโภคค่ะสำหรับ SCP นะคะ ตรง S เนี่ยเราได้วิเคราะห์ของแบบดั้งเดิมไว้ว่าเป็นแบบกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดค่ะ เนื่องจากว่ามีผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมากแล้วก็สินค้าแตกต่างกันแต่ก็ยังทดแทนกันได้ แล้วก็ผู้ผลิตต่างๆเนี่ยสามารถเข้าตลาดได้อย่างเสรีค่ะ ถึงจะมีอุปสรรคในตอนแรกนะคะ เพราะว่าแบบมันก็จะมีพราหมณ์หรือว่าเทวาลัยวัดต่างๆที่ผลิตและก็จำหน่ายอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างมีความเชื่อมากกว่าผู้ผลิตรายใหม่ที่เข้าไปนะคะทำให้เขาก็ค่อนข้างมี barrier ตรงนี้ในช่วงแรกค่ะ ค่ะต่อมาในส่วนของพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมแรกก็เป็นพฤติกรรมการแข่งขันแบบราคาค่ะ ผู้ผลิตแบบดั้งเดิมเนี่ยจะตั้งราคาแบบแบ่งแยกราคาขายนะคะ เนื่องจากว่ามันก็จะมีพระพิฆเนศที่ค่อนข้างหลายไซส์แล้วก็หลายราคาทำให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แบบที่มีใช่ราคานะคะ ตรงเนี้ยสำหรับแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาจะค่อนข้างเน้นไปการปลูกเสกค่ะ แล้วก็การปลูกเสกเองมันก็จะมีความต่างตรงที่ความดังของวัด ความดังของเทวาลัย ความดังของพราหมณ์ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องเลือกซื้อกับเจ้าของร้านหรือร้านที่แบบมีความดังหรือนำไปปลุกเสกร้านต่างๆมานะคะ ค่ะสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นด้านของ performance ค่ะ performance ของผู้ผลิตแบบดั้งเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการปรับตัวไปตามกระแสนิยมต่างๆค่ะ โดยที่แบบว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังต้องปรับตัวไปตามกระแสมินิมอลค่ะ
ค่ะ ถัดมานะคะ เราจะมาดูในรูปแบบของผู้ผลิตแบบมินิมอลกันบ้างค่ะ อันนี้นะคะ <coughs> เราจะโชว์ที่เราได้ไปสัมภาษณ์นะคะ ก็คือผู้ผลิตรายย่อย 3 รายนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าเลยว่ามีการลักษณะหรือว่าดีไซน์ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเกริ่นก่อนนะคะ ว่าจุดกำเนิดของผู้ผลิตแบบมินิมอลเนี่ยจะแตกต่างจากรายเดิมตรงที่ว่าเขาจะเป็นศิลปินหรือว่ามีความถนัดทางด้านศิลปะมาก่อนค่ะ แล้วก็นำมาผสมผสานกับความเชื่อ แล้วทำไมเขาถึงเลือกทำพระพิฆเนศใช่ไหมคะ ก็คือด้วยความที่องค์พระพิฆเนศนะคะในประเทศไทยเนี่ยถูกขนานนามว่าให้เป็นเทพแห่งศิลปะค่ะทำให้คนในวงการศิลปะเนี่ยเขามีความศรัทธาแล้วก็มีความรู้สึกว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ยมีความใกล้ชิดกับมนุษย์การที่เรานำมาดัดแปลงหรือว่านำมาลดทอนคุณค่าเนี่ยมันแบบไม่ได้เป็นการดูหมิ่นหรือว่าอะไรค่ะจึงได้มีการนำเสนอความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของตัวเองในรูปแบบที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งในรูปแบบที่แตกต่างกันนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวผู้ผลิตเองเนี่ยเป็นคนออกแบบดีไซน์ใน part ของเขาเรียกว่ากระบวนการผลิตอะค่ะ ด้วยความที่มันเป็นตัวศิลปินมีความเข้าใจในงานศิลปะอยู่แล้วค่ะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยจะเป็นคนออกแบบหรือกระบวนการผลิตเองทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ก็จะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าในประเทศไทยที่จะมีการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างจำนวนมากนะคะ แต่ว่าจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์หรือว่าหาข้อมูลเนี่ยพบว่าการตัดสินใจของซื้อของผู้บริโภคเนี่ยมักจะเกิดในรูปแบบของออฟไลน์ค่ะ ก็คือการไปออกบูธเนื่องจากว่าด้วยรูปลักษณ์หรือว่าดีไซน์ที่แตกต่างไปจากเดิมอะค่ะทำให้การที่ได้ผู้บริโภคได้มาพูดคุยกับผู้ผลิตทำความเข้าใจในเรื่องของคอนเซ็ปต์เนี่ยทำให้เกิดกระบวนการตัดสินใจได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของการวิเคราะห์ผ่าน SCP ค่ะ ตัว S นะคะแล้วก็เราจะพบนะคะว่าในตลาดวงการวัตถุมงคลแบบมินิมอลเนี่ยมีผู้ผลิตรายย่อยเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆเห็นจากเมื่อกี้นะคะจะเห็นว่ายอด follow ก็ไม่เท่าไหร่แล้วทำไมถึงแบบเอ้ยคนยังมีคนสนใจซื้อจริงๆเหรอคะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราเห็นนะคะว่าอุปสรรคในการเข้าสู่ตลาดมันไม่ได้มีหรือว่าไม่ได้เกิดจากผู้ผลิตรายใหญ่ค่ะ แต่ว่าอุปสรรคนะคะมันจะเกิดจากการสร้างความแตกต่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในตลาดนี้ค่ะ เนื่องจากว่าพอเกิดการสร้างความแตกต่างนะคะ ด้วยรูปลักษณ์แล้วก็ลักษณะขององค์พระพิฆเนศที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ ก็ทำให้เกิดอุปสรรคทางด้านความเชื่อ ที่ทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยมันดูไม่เหมาะสมนะ มันเป็นการดูหมิ่นนะ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ทุกคนค่ะ แล้วก็ด้วยรูปลักษณ์ที่มันแตกต่างไปใช่ไหมคะทำให้เราไม่สามารถมั่นใจได้ว่าเราออกรูปลักษณ์แบบนี้ออกไปจะตรงกับความต้องการของผู้บริโภคได้หรือเปล่า จนนำมาสู่ต้นทุนจมของตรงนี้ของผู้บริโภคที่ต้องเผชิญค่ะ และแต่ถึงแม้อย่างนั้นนะคะพฤติกรรมที่สำคัญที่สุดของผู้บริโภคเอ้ยผู้ผลิตนะคะ จากการที่สร้างความแตกต่างเนี่ยทำให้มีการแบ่งพฤติกรรมออกเป็น 2 ด้านค่ะ ก็คือทั้งด้านราคาแล้วก็มีใช่ราคาค่ะ ทางด้านราคานะคะ ก็คือผู้บริโภคจะมีการปรับตัวนะคะ โดยการตั้งราคาแบบแบ่งแยกราคาขายค่ะ เพื่อที่จะได้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้มากขึ้นค่ะ เพื่อลดข้อจำกัดในตรงนั้นลงค่ะ แล้วก็แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ การสร้างความแตกต่างก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ เนื่องจากว่าผู้บริโภคนะคะจะเกิดความ loyalty ในตัวสินค้าแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำๆค่ะ แล้วก็เป็นการ จะทำให้ผู้ผลิตนะได้ผลดีต่อไปในอนาคตค่ะ และตัวถัดมานะคะก็จะเป็นตัว performance ค่ะ ก็คือผลการดำเนินการ ก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าด้วยรูปแบบลักษณะดีไซน์นะคะ มันไม่ได้ถูกจำกัดไว้แค่กลุ่มคนที่มีความศรัทธาในวงการพระพิฆเนศหรือว่ามูเตลูเพียงเท่านั้นนะคะ ก็เลยทำให้ความต้องการในตลาดมีจำนวนมาก บวกกับว่ากำไรส่วนเกินนะคะกำไรส่วนเกินของผู้ผลิตนะคะที่ทำให้ มีเกิดแรงจูงใจนะคะ แล้วก็ชักชวนให้ผู้ผลิตรายใหม่เข้ามาเรื่อยๆค่ะ จนทำให้ตลาดนี้ยังมีแนวโน้มการเติบโตที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะก็จะมาพูดถึงผลกระทบของผู้ผลิตนะคะ ในกรณีที่กระแสมินิมอลที่เข้ามานะคะ ในตอนที่เราสัมภาษณ์เนี่ยก็จะพบว่าผู้ผลิตเนี่ยไม่มองว่า ตัวตลาดของตัวเองในแบบมินิมอลกับดั้งเดิมเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ แบบกลุ่มผู้บริโภคแตกต่างกันไม่ได้รับผลกระทบ แต่ว่าในท้ายที่สุดอะค่ะ ผู้ผลิตรายเดิมอะก็รู้สึกว่าตัวเองต้องการที่จะปรับตัวเข้าหากระแสมินิมอลค่ะ เพื่อที่จะรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดให้ยังอยู่ในร้านของตัวเองบวกกับว่าเป็นการดึงดูดลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสรุปจากที่พวกเราได้เกิดคำถามนะคะ ว่าการเข้ามาของกระแสมินิมอลเนี่ยจะส่งผลกับผลกระทบต่อพฤติกรรมผู้ผลิตหรือว่าผู้บริโภคอย่างไรนะคะ ก็เราจะมาเริ่มจากตัวผู้บริโภคกันก่อนเลยค่ะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าตัวผู้บริโภคด้วยสินค้าที่มีลักษณะที่แตกต่างไปจากเดิม รูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ จนทำให้สินค้าตัวนี้เนี่ยนะคะไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ครบทุกกลุ่มค่ะ เนื่องจากอย่าง Generation X นะคะที่เติบโตมาจากแบบในรูปแบบของอนุรักษ์นิยมนะคะเขาก็จะมองว่าแบบมันดูไม่เหมาะสม ซึ่งจะแตกต่างกับ Generation Y หรือ Generation Z ค่ะที่เกิดมาพร้อมเทคโนโลยีมีการปรับตัวเข้าหาเทรนด์อยู่เสมอที่ก็จะมีการเปิดรับในสินค้าตัวนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ถึงแม้ว่าผู้บริโภคจะไม่สามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มนะคะ แต่ว่าด้วยตลาดไม่ว่าจะเป็นความสนใจหรือว่าการตัดสินใจซื้อเนี่ยก็ถือว่าตลาดนี้ยังมีประสิทธิภาพอย่างมากค่ะ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นตัวผู้ผลิตค่ะ ตัวผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นรายเดิมหรือว่ามินิมอลนะคะ ก็จะมีพฤติกรรมการแข่งขันที่เน้นไปที่การสร้างความแตกต่างของสินค้าค่ะ อาจจะเป็นผ่านการปลุกเสกนะคะ หรือว่าการดีไซน์ค่ะ ซึ่งด้วยการ ความสำคัญในการสร้างความแตกต่างนี้นะคะ ก็จะนำมาสู่ปัญหาต้นทุนจมที่ผู้ผลิตเผชิญค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือเป็นผลกระทบของกระแสมินิมอลค่ะคือสุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าด้วยความพื้นด้วยปกติของผู้บริโภคนะคะ ที่จะมีความชื่นชอบในความหลากหลาย หรือว่าสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็เลยทำให้ตัวผู้ผลิตเองเนี่ยจะมักจะมีการปรับตัวเข้าหากระแสมินิมอลเพื่อที่จะดึงดูดผู้ผลิตรายใหม่ๆเข้ามาสู่ร้านตัวเองหรือว่าธุรกิจตัวเองอยู่เสมอค่ะพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ